ใส่ผักแล้วใส่ผักแล้วนะครับ เหมาะอีล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันเห็นแล้วครับผมนี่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 วันนี้ได้นี่มานะครับผักกูดนะครับมาจากรัชชานเลยน้องบ่าวส่งมาให้นะครับ วันนี้โครัชชานจะโจ้ผักกูดนะครับผมมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับนะครับเครื่องปรุงก็มีเกลือนี่ขมิ้นนะครับชูรสนะครับผมเห็นพริกขั่วนี่จะกินกลับมานะครับกระเทียม อันนี้มะเขือเทศหอมหัวใหญ่นี่มะขามเปียกนะครับหรือว่าควายน้อยนึ่งนี่แหละครับแล้วก็ถั่วเน่าตามด้วยน้ำมันนะครับผม ตอนแรกเลยเรามาเตรียมเครื่อง ก่อนนะครับ เอาละครับเตรียมเครื่องแล้วนะครับหอมหัวใหญ่นะครับผม วันนี้น้องบ่าวส่งมาให้นะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ ครับเดี๋ยววางหม้อก่อนนะครับผม ทำหมดวุ่นแล้ว ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ โจผักกุด ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปแล้วนะครับตามด้วยมะเขือเทศ ดูเน่านะครับ ดูเน่าในใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ ปิดฝาไว้ประมาณสิบนาทีนะครับระหว่างที่ปิดฝาไว้เราก็ไป ใส่ผักแล้วนะครับ กุดสวยมากเลยครับนี่ พอดี น้องบ่าวเอาของกินมาส่งส่งมาให้นะครับ ทางโคราชานี่ไม่ต้องซื้อนะครับพวกผักนี่เยอะมากเลยครับคุณผู้ชม สวยนะครับกุดไม่เก็บมาใหม่เก็บใหม่ๆแบบนี้นี่มัน จอนี่อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมนี่โคราชาไม่ได้ทำเยอะนะครับหมก ดีนี่แหละ ไปดูหม้อก่อนนะครับ ว่าถั่วเน่าเครื่องสุกหรือยัง เอาละครับมาดูกันนะครับว่าถั่วเน่าสุกหรือยัง ถั่วเน่าออกก่อนนะครับผม แล้วก็ ที่ให้มันละเอียดเลยครับ ค่อยใส่ลงไปอีกทีโอ้ฝนจะตกแล้วครับคุณผู้ชม เอาแฮมแล้วฝนนะครับ ทำคำนอกไม่ได้สักที นะครับ ปิดฝาไว้อีกประมาณ ห้านาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาใส่ผักนะครับผมเอาละครับต่อไปก็จะเป็นการใส่ผักแล้วผ่านไปแล้วห้านาทีมาดูกันนะครับหนึ่งสองสามเฮ้ย ใส่ผักแล้วใส่ผักแล้วนะครับ ผงนัวปรุงเครื่องแล้วครับตามด้วยเกลือ ฝาไว้ประมาณ ห้านาทีนะครับ นี่กระเทียมนะครับผม โอ้กระเทียมนี่สวยมากเลย กระเทียมนี่ครัวรัฐฉานไม่ค่อยได้ซื้อนะครับเพราะว่าที่บ้านส่งมาให้นะครับ เอาละครับผมรอผักสุกก่อนนะครับ มาดูกันนะครับว่าสุกหรือยังหนึ่งสองสาม เอาละเอาละ โอ้นี่สุกแล้วสุกแล้วครับคุณผู้ชม กินแบบบ้านๆนี่แหละครับนี่วางนี่ก่อน วางกระทะเจียวหอมใส่นะครับ น้ำมันนะครับ เอาละครับน้ำมันร้อนแล้ว ใส่ขมิ้นนิดหน่อยนะครับ โอ้กลิ่นหอม เอาละครับผมได้แล้ว ใส่ลงแล้วนะครับ โอ้ไฟติดกระทะ นี่ครับผม ก็จะเป็นการชิมแล้วนะครับนี่จอผักกุดชุดของครัวรัฐฉานนะครับ เอาละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับจอผักกุด ชุดครัวรัฐฉานนะครับผม กินกับหนังปองนี่นะครับมี กระเทียมแล้วก็พริกขั่วด้วยนะครับ โอ้ อยากใช้มือนะครับ นี่ครับ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มันไม่ใช่ว่าเปรี้ยวจนกินไม่ได้นะครับเปรี้ยว หวาน เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ กินด้วยกันนะครับ อ่า อร่อยมาก หนังปองครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันนะครับกินด้วยกันครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ